คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกันในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข
สวัสดีค่ะรายการด้วยรักก็กลับมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะช่วงเวลาเดียวกันนี้ดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงและรวมไปถึงทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะคะผู้ผลิตแล้วก็สร้างสรรค์รายการด้วยรักนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะความรักความเข้าใจในครอบครัวมีอะไรที่เราไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะมีส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามันยังขาดอยู่หรืออึดอัดใจนะคะหรือบางท่านก็บอกว่าเข้ากันไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ ลูกสะใภ้เนี่ย <laughs> นะคะกับแม่สามีก็กลับกลายเป็นเรื่องปกติที่ไม่ปกตินะคะหรือคนส่วนมากอาจจะพูดได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาคิดดูแล้วนะคะเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับสถาบันครอบครัวแต่ก็ไม่ทุกคู่ไปนะคะสำหรับปัญหาแม่สามีกับลูกสะใภ้ที่เข้ากันไม่ได้เนี่ยแต่โดยส่วนมากแล้วนะคะจะเจอปัญหาเนี่ยก็มากเลยทีเดียวก็ว่าได้แต่วันนี้เราก็มีตัวอย่างของลูกสะใภ้ที่น่ารักนะคะที่รักแม่สามียอมปรนนิบัติรับใช้ด้วยความรักและความสัตย์ซื่อนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะเรามาฟังเรื่องราวของเธอนะคะแต่ช่วงนี้เรามาทักทายกันในเพลงนี้กันก่อนที่บอกว่าคิดถึงแม่ของรอนค่ะ
ถักทอความรักให้ลูกอบอุ่น ตักแม่เคยหนุนนอนหลับฝันดี แต่ว่าแม่จ้าวันนี้ลูกยังไม่ได้ดีกลับมาคราวนี้ไม่มีของฝาก มีเพียงความรักที่เอามาให้ มีเพียงหัวใจที่เอามาฝาก โอ้ว่าแม่จ้าลูกคิดถึงแม่ คิดถึงมากถึงยังทุกข์ยากก็อยากกลับบ้าน กลับมาเยี่ยมแม่เพราะห่วงแม่นัก อยากรู้แม่ยากลำบากเพียงไหน ลูกมาคราวนี้มีเพียงหัวใจมาอิงอุ่นไอดวงใจแม่จ้า กราบลาแทบเท้าถึงคราวต้องไป อย่าได้ร้องไห้เลยนะแม่เอ๋ย สักวันได้ดีคงมีเหมือนเคยหนุนตักแม่เอ๋ยกลับมาแทนคุณ กลับมาเยี่ยมแม่เพราะห่วงแม่นัก อยากรู้แม่ยากลำบากเพียงไหน ลูกมาคราวนี้มีเพียงหัวใจมาอิงอุ่นไอดวงใจแม่จ้า กราบลาแทบเท้าถึงคราวต้องไป อย่าได้ร้องไห้เลยนะแม่เอ๋ย สักวันได้ดีคงมีเหมือนเคยหนุนตักแม่เอ๋ยกลับมาแทนคุณ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะก็มาถึงเรื่องราวของลูกสะใภ้ที่แสนดีที่จะนำมาเล่าให้กับคุณฟังได้รับฟังกันในหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะคะเราก็จะได้เห็นการเชื่อฟังของโยชูวานะคะความกล้าหาญของกิเดโอนและความแข็งแรงของแซมสันแต่เดี๋ยวนี้นะคะเป็นช่วงที่ผู้วินิจฉัยขึ้นปกครองคนอิสราเอลนะคะก็ได้มีเรื่องที่หวานแหววตลอดทั้งช่วงและเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่ารูธเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองของโมอับนะคะเป็นดินแดนที่มีคนนมัสการรูปเคารพและในขณะนั้นที่เมืองของเบเลเฮมในยูดาห์นั้นมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิเมเลส และเขามีภรรยาชื่อว่านาโอมี และเขาทั้งสองก็มีลูกชายด้วยกันสองคนชื่อมาโลนและคิลิโอนนะคะ และในเวลา ไม่กี่ปีถัดมานะคะการเพาะปลูกก็ไม่ได้ผลทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารดังนั้นเอลิเมสนะคะจึงได้อพยพครอบครัวของเขาไปยังโมอับ เอลิเมสนั้นวางแผนไว้ว่าเขาจะรีบกลับไปยังยูดาห์นะคะแต่เขาก็ได้เสียชีวิตขณะที่ยังอยู่ที่โมอับ ส่วนลูกชายของเขาทั้งสองคนนะคะก็ได้หญิงโมอับเป็นภรรยาคนหนึ่งชื่อโอปานะคะอีกคนหนึ่งชื่อรูสแต่ต่อมาลูกชายทั้งสองคนก็เสียชีวิตเช่นเดียวกัน คงเหลือแต่นางนาโอมีนะคะแล้วก็ลูกสะใภ้ของเธออีกสองคน จากนั้นพวกเขาก็ได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอีกประมาณ10ปีนะคะนาโอมีก็ได้ยินข่าวว่า พระเจ้าได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์และได้ประทานอาหารแก่พวกเขาทั้งหลายด้วยนะคะดังนั้นนาโอมีจึงเริ่มเก็บสิ่งของแล้วก็อยากจะเดินทางกลับไปยังเมืองเบธเลเฮม ลูกสะใภ้ทั้งสองของนางก็รักนางและต้องการที่จะเดินทางไปกับนางด้วย นาโอมีพูดกับเขาทั้งสองคนว่าไปเถิดขอให้ต่างคนต่างกลับไปยังบ้านของบรรดาของตนขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรลูกทั้งสองคน หลังจากนั้นนาโอมีก็ได้จูงลาให้กับลูกสะใภ้สองคนนะคะและเขาทั้งสามก็ร้องไห้ด้วยกันแล้วลูกสะใภ้ทั้งสองคนก็พูดว่าท่านเป็นแม่ที่ดีของพวกเรา พวกเราจะไปด้วยกับท่าน และก็อยู่กับญาติพี่น้องของท่านด้วย แต่นาโอมีบอกว่าไม่ได้นะคะเพราะลูกสะใภ้เนี่ยยังสาวอยู่ ส่วนนางนั้นแก่แล้วนะคะให้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับญาติพี่น้องของเขา หลังจากนั้นโอปานะคะก็กลับไปหาญาติพี่น้องของเขา แต่รูสค่ะไม่ต้องการที่จะจากนาโอมีไปเลยเธอได้บอกว่าขออย่าให้เธอต้องจากไปเลยถึงอย่างไรเธอก็จะอยู่กับนาโอมี นาโอมีไปไหนเธอก็จะไปด้วย ญาติของนาโอมีก็เหมือนกับญาติของเธอ และพระเจ้าของนาโอมีก็เป็นพระเจ้าของเธอด้วย ไม่มีอะไรที่จะพรากเธอกับนาโอมีได้นอกจากความตาย เมื่อนาโอมีเห็นว่ารูสไม่ยอมเปลี่ยนใจแน่นอน นางก็ไม่พูดอะไรอีกดังนั้นเขาทั้งสองก็ออกเดินทางไปยังดินแดนของเบธเลเฮมด้วยกันค่ะ
เมื่อวันนี้ที่เราได้เห็น สิ่งที่เห็นอาจเป็นภาพสวนดอกไม้ ทำให้ใจของเราเบิกบาน สุขสมลืมการ ลืมวันพันผ่า แต่มาอีกวันเราอาจต้องสมสาร แต่มาอีกวันเราอาจต้องสมสาร ทรมานใจเจ็บเหมือนโดนทิ่มแทง เมื่อวันนี้ที่เราได้เห็น สิ่งที่เห็นอาจเป็นภาพพื้นดินแห้ง หมดเรี่ยวแรงจวนแทบสิ้นใจ คืนคมดวงใจ อ่อนแออ่อนไหว แต่มาอีกวันเราอาจได้สมใจ แต่มาอีกวันเราอาจได้สมใจ สุขสดใส ชื่นช่ำหัวใจดังเคย อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ย อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ยเวลาผ่านเลย ปล่อยให้มันผ่านไป อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ย อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ยเวลาผ่านเลย เก็บบทเรียนคอยเตือน เมื่อวานนี้เป็นเพียงภาพฝัน เมื่อวานนั้นเป็นเพียงภาพลา ลับเลือน เป็นเสมือนน้ำบนภูผา ไหลเรื่อยลงมา สู่สายลำธาร มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่า มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่า วันเวลา ที่ล่วงไม่อาจหวนคืน อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ยเวลาผ่านเลย ปล่อยให้มันผ่านไป อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ย อย่าเศร้าอย่าโศกไปเลยนะเพื่อนเอ๋ยเวลาผ่านเลย เก็บบทเรียนคอยเตือน
คุณผู้ฟังคะเมื่อครั้งต้นรายการได้ฟังเรื่องราวของนางรูธแล้วก็ลูกสะใภ้ที่รักแม่สามียอมปฏิบัติรับใช้จนกว่าความตายจะพรากจากนางนะคะเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของนางรูธในพระธรรมนะคะรูธบทที่1ข้อที่1ถึง18นั่นเองค่ะ นางรูธก็เป็นแบบอย่างของลูกสะใภ้ แม้ว่าเธอจะมีโอกาสที่จะแต่งงานใหม่เมื่อสามีของเธอเสียชีวิตแล้วสามารถที่จะสร้างครอบครัวใหม่ได้และเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ แต่ด้วยความสัตย์ซื่อด้วยความรักและด้วยความ รักพระเจ้านะคะนางยอมที่จะดูแลนาโอมี แม่สามีนะคะด้วยความเต็มใจประโยคที่ทำให้เราได้คิดว่ารูธได้บอกกับนาโอมีว่า ไม่มีอะไรมาพรากจากนาโอมีกับเขาได้นอกจากความตายความหมายว่าเขาจะดูแลนาโอมีจนกว่านางจะจากโลกนี้ไปนั่นเองไม่ใช่เพราะหวังที่จะหาทางฆ่านาโอมีนะคะย้อนกลับมาดูตัวเราเองบ้างไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นลูกสะใภ้ใหม่หรือว่าลูกสะใภ้เก่านะคะ <laughs> ตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์กับแม่สามีเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อ ครั้งหนึ่งนะคะมีกลุ่มเซลล์ก็มีการเสนอหัวข้ออธิษฐานให้อธิษฐานเผื่อก็มีสมาชิกท่านหนึ่งค่ะนะคะบอกว่าสามีก็เป็นผู้รับใช้เธอก็ได้ขอในเรื่องของการอธิษฐานเผื่อเธอด้วยนะคะ เธอกับพ่อแม่ของสามีเนี่ยที่ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันเท่าไหร่นักนะคะเธอก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่เธอเป็นคนที่รักพ่อแม่ของตนเองมากกว่าพ่อแม่ของสามีนะคะอธิษฐานเผื่อเธอด้วยนะเพื่อที่จะมีใจรักแม่สามีมากกว่าเดิมนะคะเธอก็ได้เปิดใจนะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเธอด้วยและตัวเธอเองก็จะพยายามที่จะเข้าหาหรือว่าปรับตัวเพื่อที่จะเข้ากับแม่สามีได้หากเธอทำได้นะคะสามีรับใช้พระเจ้าอยู่ก็บอกว่าจะรักเธอมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้รักนะคะรักค่ะแต่ว่าจะรักมากกว่าเดิมไม่เฉพาะลูกสะใภ้เท่านั้นนะคะที่จะต้องปรับตัวเองหรือว่าจูนตัวเองแม่สามีก็ต้องปรับตัวด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าคนละครึ่งทางก็ยังดีค่ะ เมื่อเขารักลูกชายของเราเราก็ต้องรักลูกสะใภ้ด้วยเช่นเดียวกันลูกสะใภ้นะคะเมื่อเรารักสามีของเราเราก็ต้องรักแม่สามีด้วยเช่นกันเพราะความรักนะคะไม่มีข้อแม้ค่ะเหมือนกับที่เราบอกว่าความรักของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันไม่มีข้อแม้กับเราถ้าเรารักเฉพาะคนที่รักเราเนี่ยพระเจ้าจะอวยพรเราได้อย่างไรใช่ไหมคะหากเรารักคนที่ไม่รักเราพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเรานะคะและเราก็จะได้รับรักนั้นตอบแทนกลับมาขอให้เราใช้ความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของเราเมื่อเราทำไม่ได้ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอนะคะพี่น้องที่จะช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของคำอธิษฐานนั้นจะได้เกิดผลนะคะเอาใจช่วยแล้วก็อธิษฐานเผื่อไม่ว่าคุณผู้ฟังอยู่ในฐานะลูกสะใภ้หรือว่าแม่สามีก็ตามนะคะมีปัญหาเรื่องราวหนักอกหนักใจก็อย่าลืมที่จะระบายความในใจของคุณพร้อมกับนะคะการเป็นเพื่อนนะคะรายการด้วยรักพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังให้คำปรึกษากับคุณผู้ฟังทุกๆท่านอยู่เสมอค่ะอย่าลืมนะคะกดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์053 260 627ค่ะอยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าเราก็มีบทเรียนทางไปรษณีย์ให้กับคุณฟังทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะคะอยากฟังรายการด้วยรักก็สามารถที่จะฟังผ่านทางวิทยุออนไลน์ได้เช่นกันเข้าไปในเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติได้นะคะติดต่อส่งอีเมลกับทีมงานรายการด้วยรักก็กดไปได้ที่ vopprogram@gmail.com ค่ะน่าเสียดายค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะดิฉันอัมพาพรพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอพระเจ้าที่จะทรงเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเราลูกสะใภ้กับแม่สามีด้วยนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
อยากให้ใจเธอ เป็นเช่นดังขุนเขาแข็งแกร่ง มี รักที่เข้มแข็ง อย่าโรยแรงเอ็นโอนอ่อนไหว ตามสังคมไทยของคนยุคใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงใจ เปลี่ยนไปอย่างง่ายดาย อยากให้ใจเธอ เป็นเช่นดังน้ำทะเล รสเค็ม เติมหัวใจให้เต็ม รักษาเข้ม อย่าให้ สลาย แม้นการเปลี่ยนไป ขอจงอย่าคลาย อย่าให้รักมาลาย รักษาไว้ให้ดี ให้เป็นตำนานให้คนรุ่นหลานได้เรียนรู้ ให้เป็นเช่นครูสอนผู้คนรู้ค่าความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ใช้ไลนั้นเป็นแบบไหน รักคือการให้รักกันด้วยใจรักกันด้วยความจริง ให้เป็นตำนานให้คนรุ่นหลานได้เรียนรู้ ให้เป็นเช่นครูสอนผู้คนรู้ค่าความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ใช้ไลนั้นเป็นแบบไหน รักคือการให้รักกันด้วยใจรักกันด้วยความจริง อยากให้ใจเธอ เป็นเช่นดังท้องฟ้ายิ่งใหญ่ เปิดหัวใจกว้างไกล อย่าเหยียดยัน เหยียดหยามผู้คน ถึงรวยหรือจน ก็คนเหมือนกัน อย่าคิดแบ่งฉัน เขาก็คนเหมือนกัน
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรอยู่ไปทำไมแล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติ เธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติ ตู้ไปรษณีย์ 131 ปนจ เชียงใหม่ 50000 เสียงสันติ ตู้ไปรษณีย์ 131 ปนจ เชียงใหม่ 50000 โทรศัพท์ 260627 260627 ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย